สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับวันนี้ประจำวันที่ 28 เมษายนนะครับมาอัปเดตข่าวสารกัน เรื่องราววันนี้ที่เตรียมมาฝากมีหลายเรื่องนะครับเรื่องราวของตลาดซื้อขายมีข่าวเชื่อมโยงกับโอซิมเฮนนะครับมีข่าวกับบูกาโย่ ซาก้านะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของนาบีเกอิต้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวอื่นๆด้วยเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าวของวันนี้นะครับก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับเริ่มที่กระเบนเน็บนะครับสำหรับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับใคร อยากได้ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับก็นึกถึงกระเบนเน็บนะครับซื้อได้ง่ายๆนะครับตามร้านขายยาทั่วไปนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ก็ได้นะครับโทรสอบถามมี add ไลน์แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับสามารถติดต่อกันเข้าไปได้นะครับ รวมไปถึง Set Point Group นะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระจากต่างประเทศทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ แล้วก็รับสั่งรถยนต์ตามสเปคลูกค้ามีศูนย์บริการครบวงจรกว่า 15 ปีนะครับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับพิเศษในช่วงป้องกันโควิด -19 แบบนี้นะครับ Set Point Group มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่มาจากช่องโคตรแอ็คนะครับนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คฟรี 26 รายการแล้วก็มีอบโอโซนฟรีด้วยนะครับและก็ใครที่ออกรถตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าได้ราคาพิเศษนะครับติดต่อกันเข้าไปได้เลยนะครับเบอร์ 0832527777 นะครับหรือว่า add ไลน์ Set Point Car IG ก็ Set Point Car เช่นกันนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กนะครับตอนนี้มีสาขาที่นวลจันทร์นะครับแล้วก็นิชดาธานีเร็วๆนี้จะเปิดสาขาใหม่ที่ Central World นะครับรอโคโรนาหายไปก่อนนะครับ มี Delivery นะครับสามารถโทรสั่งได้เลยนะครับ 021054555 นะครับใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครโทรสั่งเลยนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับที่เตรียมมาให้นะ ไปเริ่ม ก่อนจะไปเริ่มข่าวเนี่ยก็ฝากนิดนึงเมื่อวานนี้มี stream เกมไปนะครับเป็นตอนของไอคอนเอียรัชแล้วก็ไอคอนเจอร์ราร์ดนะครับ ลุยแบกทีมลง rank แล้วก็เล่นในโวต้าด้วยนะครับ ก็ไปดูคำๆก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีอะไรดูแล้วก็วันนี้อาจจะมี live stream อีกอันนึงเป็นการทิ้งท้ายของเดือนนี้นะครับสำหรับ stream เกม นะ เดี๋ยวจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามดูเลยผมขอไปนั่งคิดดูก่อนนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับประมาณทุ่มหนึ่ง 6 โมงแถวๆนี้เดี๋ยวติดตามกันได้มาดูข่าวสารในวงการฟุตบอลกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยความเคลื่อนไหวในเรื่องของโอกาสการกลับมาเตะได้เนี่ยค่อยๆคืบหน้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากล่าสุดเนี่ยโอลิเวอร์ดาวเดนนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เลขาธิการของกระทรวงกีฬาสื่อวัฒนธรรมแล้วก็ดิจิทัลนะครับของอังกฤษเนี่ยออกมายืนยันเองเลยว่าตอนนี้เขาได้มีการพูดคุยกับทางพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึงโอกาสการกลับมาเตะกันได้ แล้วจะต้องพยายามให้กลับมาเตะกันได้โดยเร็วที่สุดเพื่อยังคงรักษาชุมชนของฟุตบอลเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับดาวเดนเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าถ้ากลับมาเตะกันได้ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบภายใต้ความปลอดภัยที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นไปตามทีละ step จริงๆนะครับซึ่ง แผนเนี่ยก็คือ อย่างที่บอกนะครับเขาจะเริ่มกลับมาซ้อมกันน่าจะกลางเดือนนี้นะครับบางแหล่งบอกว่าอาจจะ18 เมษายนกลับมาซ้อมกันได้อะไรเชิงๆนั้นนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับโอกาสกลับมาเตะกันได้แน่นอน ไวรัสโคโรนาของอังกฤษยังไม่ดีขึ้นหรอกครับแต่โปรเจกต์การกลับมาเตะเนี่ย เขาจะมีวิธีการเตะใน เงื่อนไขของความปลอดภัยได้ไง ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กางโปรเจกต์นี้มานะครับเขาสามารถเตะในรูปแบบที่ปลอดภัยได้เตะแบบปิดสนามเตะแบบทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในกระบวนการที่ปลอดภัยซึ่งเขามีโปรเจกต์นั้นอยู่แล้วก็โปรเจกต์ Restart เนี่ยตอนนี้เริ่มไปบ้างแล้วในหลายๆสโมสรนั่นก็คือการกลับมาซ้อมแต่เป็นการซ้อมแยกเดี่ยวแบบมาซ้อมทีละคนนะครับคือไม่ได้ซ้อมเป็นกลุ่มนะทีละคนผลัดกัน ซึ่งตอนนี้สโมสรที่เริ่มซ้อมเดี่ยวไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาร์เซนอลไบรตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดพวกนี้เริ่มส่งนักเตะมาซ้อมทีละคนนะครับ ผลัดกันทีละคนทีละคนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็สเปอร์ครับเดี๋ยววันนี้แหละวันอังคารสเปอร์จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ตามไปสำหรับการซ้อมเดี่ยวแต่สำหรับลิเวอร์พูลผมก็ยังไม่ทราบครับยังไม่ได้แหล่งข่าว ยังไม่มีแหล่งข่าวใดๆรายงานว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาซ้อมเดี่ยวเมื่อไหร่ นะแต่เดี๋ยวคงจะตามมาหรือเปล่าเพราะหลายๆสโมสรเริ่มกลับมาซ้อมเดี่ยวแล้วเดี๋ยวเราติดตามกันสำหรับสโมสรเรา ส่วนในเรื่องของ ท้ายที่สุดนะคือตอนนี้ทุกคน กำลังมุ่งหวังที่จะกลับมาแข่งกันได้นะและทุกๆลีกด้วยไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกนะทุกๆลีกกำลังมุ่งหวังที่จะกลับมาแข่งกันแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่จอห์นอาริชนะครับเขียนไว้ในบทความในเว็บ Liverpool Echo เขาก็บอกว่า แต่แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเห็นแน่นอนสำหรับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ไม่ว่าจะจบแบบไหนลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะได้แชมป์สูงไม่ว่าจะกลับมาเตะได้ก็มีโอกาสได้แชมป์หรือสุดท้ายที่สุดมันไม่ได้จริงสถานการณ์มันไม่ให้เตะไม่ได้จริง จากการประกาศล่าสุดของยูเอฟ่าที่ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมาที่ผมรายงานให้ฟัง ยูฟ่ายืนยันเองว่า ต้องจบแบบในเงื่อนไขของกีฬาที่ยุติธรรมและเที่ยงธรรมซึ่งถ้าเป็นในรูปแบบนั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงที่จะจบแบบแต้มต่อเกมหรือว่า point per game ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลก็จะจบเป็นแชมป์อยู่ดี ตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกก็ต้องยอมรับให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามนี่คือ สูตรคำนวณแต้มต่อเกมจอห์น อดิชบอกว่าเป็นอะไรที่ก็ยุติธรรมที่สุดแล้วเอาแต้มมาหารกับจำนวนเกมที่มีที่แข่งไปนะครับ มาดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับฟีฟ่ามีการ อนุญาตแล้วนะครับว่าเดี๋ยวถ้าฟุตบอลกลับมาเตะกันได้นะ จะอนุญาตให้ใช้ตัวสำรองได้5คน หมายถึงว่าเปลี่ยนลงไปได้5คนเลยปกติเราจะชินกันที่3คนถูกไหมครับเป็นเรื่องปกติ แต่อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเขาจะอนุญาตให้ได้ถึง5คนสาเหตุก็เพราะว่า เขากลัวว่าการที่ร่างกายนักเตะอาจจะไม่ได้ฟิตพอแล้วต้องมาเตะแบบ3วันนัด2วันนัดนึกตัวอย่างออกไหมครับอย่างเช่นเตะวันอาทิตย์ไปแล้ววันพุธเตะอีกนัดนึงวันเสาร์เตะอีกอะไรแบบนี้มันเตะถี่มากร่างกายนักเตะมันจะไม่ไหวกัน ก็เลยอนุญาตให้ใช้ตัวสำรองได้ถึง5คนแต่ทีนี้ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่ได้บังคับแค่อนุญาตนะครับพรีเมียร์ลีกหรือว่าบุนเดสลีกาก็ต้องเลือกเองว่าจะเอาไหมจะใช้ตัวสำรองเปลี่ยนลงไปได้5คนเอาหรือเปล่าเป็นการช่วยนั่นแหละช่วยสภาพร่างกายนักเตะให้ไม่กรอบจนเกินไปใครอ่อนล้าก็เปลี่ยนออกมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ฟีฟ่าก็มีการยืดหยุ่นกฎตรงนี้ ให้นะครับ ส่วน สถานการณ์ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันก็ไม่ได้กระทบแค่เรื่องราวของการแข่งขันอะไรอย่างเดียวนะครับมันกระทบไปถึงเรื่องของการต่อเติมสนามแอนฟิลด์ของเราซะแล้วนะครับสำหรับฝั่งแอนฟิลด์โรดนะ ล่าสุดเนี่ยการขยายสนามฝั่งแอนฟิลด์โรดเนี่ยต้อง delay ออกไปนะครับนะเดิมทีเนี่ย การหาบทสรุปร่วมกับพวกเหล่าผู้อยู่อาศัยเหล่าผู้ค้าขายหรือผู้อยู่อาศัยในรอบๆตรงแอนฟิลด์โรดเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วล่ะว่าน่าจะได้แล้วก็เรากำลังที่จะยื่นข้อเสนอให้กับสภาเมืองแล้วก็เดิมทีแผนเดิมเนี่ยปลายปีนี้นะครับย้ำนะครับว่าปลายปีนี้เดิมทีนะจะเริ่มต่อเติมและแผนเดิมคือการให้เสร็จสิ้นภายในซัมเมอร์ 2022 นะก็ถึงซัมเมอร์ 2022 เมื่อไหร่ก็จะพร้อมเสร็จแล้วก็พร้อมเปิดใช้ทันทีแต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลแถลงยืนยันแล้วว่า ต้อง delay ออกไปต้องเลื่อนออกไปอีกนิดนึงนะครับสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยจริงๆนะครับมัน แผนต่อเติมแผนการยื่น แบบแผนให้กับสภาเมืองมันต้องเลื่อนออกไปทำให้อาจจะช้ากว่าเดิมไปอีกราวๆ1ปีเลยทีเดียวจากจะเสร็จสิ้นในซัมเมอร์ 2022 ก็จะไปเสร็จสิ้นพร้อมใช้ซัมเมอร์ใน 2023 เท่ากับว่า เราอาจจะได้ เห็นสนามต่อเติมเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นทะลุ 60,000 กว่าที่นั่งเนี่ยก็คือซีซั่น 2023-2024 ซึ่งนั่นอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลที่สัญญาเขามีถึงปี 2024 นะ ก็ไม่รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะต่อสัญญาไหมแต่ว่าก็คือจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปได้ใช้สนามแบบจุ 60,000 กว่าที่นั่งพอดีนะยกเว้นว่าเจอร์เก้นคล็อปจะต่อสัญญาออกไปก็จะได้ใช้สนามต่อไปอีกนะครับนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ยังมีข่าวอื่นๆอีกนะครับมาดูข่าวสีสันนะครับตลาดซื้อขายนะครับมาอีกแล้วครับเลอดิสปอร์ตเมื่อวานนี้เล่นเมื่อวานเลอดิสปอร์ตเล่นข่าวว่า ลิเวอร์พูลเราดอดไปคุยกับพ่อของโทรไปคุยกับพ่อของเอ็มบัปเป้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป วันนี้สื่อเดิมเลยครับเลอดิสปอร์ตทำไมรายงานข่าวลิเวอร์พูลบ่อยจังวะอันนี้ผมก็งงนะคิดอยู่ในใจแต่ว่ามันไม่ได้คิดอยู่ในใจแล้วสิผมพูดออกมาแล้วนะครับ เลอดิสปอร์ตบอกว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ย รายงานเขาไปเจอมาอีกแล้วว่าเราไปติดต่อหา วิกเตอร์โอซิมเฮนนะกองหน้าตัวเก่งของลีล กองหน้าวัย 21 ปีชาวไนจีเรียของลีลนะ ไปติดต่อกับตัวแทนนะครับพูดถึงความเป็นไปได้ในการที่จะ เราสนใจนักเตะของคุณนะนู่นนี่นั่นคือในเนื้อข่าวของ Le Sport เนี่ยถ้าเข้าไปดูนะครับเขาก็ยังคงมีการเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พูดถึงเอ็มบัปเป้เมื่อวานนี้แต่ก็พูดนะว่าเป็นไปได้ยากคิดว่าโอกาสย้ายของเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์นี้น่าจะเท่ากับ0แต่ว่าถ้าในซัมเมอร์ถัดไปเอ็มบัปเป้ ยังไม่ได้ไปไหนลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งก็ได้คือติดต่อไปหาพ่อในเบื้องต้นแล้วเขาก็ว่าประมาณนั้นแต่ในเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลก็สนใจในซัมเมอร์นี้เลยแต่ว่ามีหลายทีมหน่อยนะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เล็งอยู่มีเชลซีที่ก็เล็งมาก่อนหน้านี้แล้ว โน่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะบอกว่ามีนิวคาสเซิลที่ก็แอบเล็งโอซิมเฮนไว้เหมือนกันนะครับก็เขาก็กำลังจะบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจโอซิมเฮนนี่แหละซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลสนใจโอซิมเฮนจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่จริงๆหมายถึงพวกกองหน้าพวกตัวรุกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลเราเล็งไงแต่ผมไม่มั่นใจว่าข้อมูลจากเลอดิสปอร์ต ชัวร์แค่ไหนในเบื้องต้นผมเคยพูดไปแล้วว่าเลอดิสปอร์ตเนี่ยเป็นสื่อแนว gossip เป็นสื่อแนว หลายๆครั้งก็เต้านะครับดังนั้นก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับเอาเป็นว่าฟังแบบสีสันไว้ ส่วนบูกาโย่ ซาก้านะครับนะ ดาวรุ่งสารพัดประโยชน์นะครับเล่นในทั้งแบ็กซ้ายก็ยอดเยี่ยมปีกก็เล่นได้นะครับวัย 18 ปีของอาร์เซนอลนะครับที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวและยังไม่ได้ต่อสัญญาตอนนี้ แกออกมาโพสต์ในโลกออนไลน์ในโซเชียลของแกใน Twitter นะครับโพสต์เป็นคลิปวิดีโอแบบ เล่น เนี่ย โชว์ทักษะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับยิงประตูแอสซิสต์สวยๆมากมายนะครับอ่ะ โพสต์ แล้วที่สำคัญคืออีโมจิที่แกใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นรูป นาฬิกาทรายนะ เป็นรูปฟุตบอลและจุดจุดจุด แค่นี้แหละด้วยความที่โพสต์แล้วมันทิ้งปริศนาธรรมไว้เนี่ย มันทำให้โอ้โหแฟนๆเนี่ย แฟนๆมาเม้นกันแบบแตกตื่นเลยคือแฟนอาร์เซนอลก็บอกเฮ้ย อยู่ต่อเถอะนะบูกาโย่ ซาก้า แบบคือไม่รู้ว่าโพสต์อันนี้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายเปล่านะอันนี้แฟนๆก็แตกตื่นกันแฟนอาร์เซนอลก็บอกก็อยู่ต่อเถอะปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นดอร์ทมุนด์แล้วก็ลิเวอร์พูลเถอะอยู่กับอาร์เซนอลของเราต่อเถอะต่อสัญญาเถอะบูกาโยแล้วก็มีบางคนโพสต์ภาพเป็นบูกาโย่ ซาก้าตอนที่แบบเป็นเด็กคือเขาเป็นเด็กปั้นของอาร์เซนอลนะ นู่นนี่นั่นกันไปก็โพสต์กันไปโพสต์กันไปโพสต์กันไปแล้วก็มีแฟนลิเวอร์พูลเข้าไปบ้างอย่างเช่นลิเวอร์พูลบอก ย้ายมาลิเวอร์พูลเถอะนะ ก็เรียกได้ว่าแค่โพสต์แค่นี้ก็แตกตื่นกันแล้วแต่ เพื่อนๆลองคิดหน่อยว่าถ้าเขาโพสต์เป็นรูปนาฬิกาทรายเป็นรูปฟุตบอลแล้วก็จุดจุดจุดสามอันเขาหมายถึงอะไรโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า เขากำลังหมายถึงคิดถึงฟุตบอลเปล่าอยากจะกลับมาเล่นฟุตบอลเปล่าในสถานการณ์ที่ไวรัสโคโรนาเป็นแบบนี้ หรือว่าผมคิดน้อยไปหรือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะทิ้งปมไว้จริงๆว่า เวลาของเขากับอาร์เซนอลกำลังจะหมดแล้ว เพราะว่าสัญญาเขาเหลือแค่ปีเดียว และเขากำลังจะย้ายทีมหรือเปล่าโอ้โหอันนี้เป็น เป็นมุมที่กว้างมากแต่ว่าในเบื้องต้นผมอย่างที่ผมเคยรายงานให้ทราบกันแล้วว่า ตัวของ บูกาโย่ ซาก้าเป็นเด็กปั้นของอาร์เซนอลดังนั้นลึกๆเขาต้องมีความรักอาร์เซนอลอยู่แล้วเพียงแค่ว่าต้องตกลงค่าเหนื่อยกันให้ได้ ตอนนี้เขารับค่าเหนื่อยโคตรถูกนะครับรับค่าเหนื่อยแบบเยาวชนอ่ะ 8,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือถ้าอาร์เซนอลยอมจ่ายสัก 3-4 หมื่นเนี่ยผมว่าไม่แน่เขาก็อาจจะอยู่อาร์เซนอลต่อก็ได้อันนี้ก็รอติดตามกันแต่ว่าผมว่าเป็นตัวเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเขาเล่นแบ็กซ้ายได้เล่นปีกซ้ายได้เล่นปีกขวาก็ได้ไอ้ตรงผมว่าโดยส่วนตัวผมชอบนะสำหรับบูกาโย่ ซาก้าแต่ไม่รู้ว่าข่าวกับเราอ่ะกับเขาที่เคยมีมันจริงเท็จแค่ไหนก็รอติดตามกันต่อไปมาดูกันที่ดิทมาฮามันกันบ้างนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง The Athletic UK นะครับโดย เขาเชื่อว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญเลยนะที่ทำให้เกอิต้าเนี่ย ยังคงเล่นไม่ออกแล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของเกอิต้าที่พลาดตั้งแต่ต้นแล้วนั่นก็คือการเลือกเบอร์เสื้อเบอร์8นะ การที่เกอิต้าไปเลือกเบอร์เสื้อเบอร์8ทางด้านดิทมาฮามันบอกว่าแน่นอนเรื่องของค่าตัวที่แพงอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่สโมสรต้องจ่ายก็คือไม่เกี่ยวเรื่องค่าตัวแพงก็ส่วนของเรื่องค่าตัวแพงแต่สิ่งที่คุณเลือกได้นั่นก็คือเบอร์เสื้อ การที่คุณไปเลือกเบอร์เสื้อเบอร์8เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสักเท่าไหร่ นะเขาบอกอย่างนี้ว่า คือเบอร์8เนี่ยคือแน่นอน ผู้คนก็คงไม่ได้เปรียบเทียบเขากับสตีเวนเจอร์ราร์ดโดยตรงหรอกแต่ว่าการที่คุณเลือกเบอร์8กับเบอร์7เนี่ย มันเป็นเบอร์ที่แบบเป็นเบอร์ตำนานอ่ะมันเป็นเบอร์ที่คุณจะมีภาระมากกว่าเบอร์อื่น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อที่เกอิต้าเลือกมาแล้วมันก็ อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวเองสักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทางดิทมาฮามันก็บอกด้วยว่า เกอิต้าไม่ได้เล่นในฟอร์มที่ทุกคนคาดหวังเลยสิ่งที่ทุกคนคาดหวังจากเกอิต้าคือโอ้โหมีส่วนร่วมกับเกมรุก ลากเลื้อยเล่นในพื้นที่แคบยิงแอสซิสต์ อะไรก็ว่ากันไปแต่ในเบื้องต้น ฮามันบอกว่าสิ่งที่พลาดอีกอย่างหนึ่งคือ การที่พอเขาย้ายมาการ set up เกมของลิเวอร์พูลมันเปลี่ยนไปแล้วลิเวอร์พูลขึ้นเกมโดยใช้ฟูลแบ็กไม่ได้ขึ้นเกมโดยใช้มิดฟิลด์มันก็เลยทำให้เกอิต้า มาเล่นในระบบที่ไม่ได้แบบว่าเอื้อ ให้เกอิต้าได้โดดเด่นขนาดนั้นอันนั้นคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทาง ฮามันก็ชี้มาให้เห็น ถึงข้อตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้คือมุมมองจากดิสมาฮามันนะครับ มาดูชาบีอลอนโซนะครับคุณชายของเรา มีข่าวนะครับว่าจาก go.com บอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยกำลังมองหาคนที่จะมาเป็นผู้ช่วยแทนมิเกลอาร์เตต้าอย่างที่เราทราบกันมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยไปคุมอาร์เซนอลแล้วนะครับ แล้วก็กำลังหามือขวาคนใหม่ซึ่งล่าสุดก็เล็งไปที่ชาบีอลอนโซนะ คุณชายของพวกเรานั่นเองซึ่งก็เคยร่วมงานกันชาบีอลอนโซเคยร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับรู้ขารู้ใจเลยกันที่บาเยิร์นมิวนิก และปัจจุบันเนี่ยชาบีอลอนโซก็คุมทีมเรอัลโซเซดัดเบนะครับหรือว่าทีมสำรองของเรอัลโซเซดัดนั่นแหละอยู่ในเป็นทีม B นะครับ หรือว่าภาษาสเปนเรียกว่าเบ ก็ รอดูครับว่าอลอนโซจะไปไหมมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าอลอนโซอาจจะสนใจก็ได้เพราะว่าคิดดูจากคุมทีมเบทีมสำรองของ เรอัลโซซิดัดและคุณอาจจะได้ไปเป็นผู้ช่วยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่แน่นะ เขาอาจจะเลือกไปก็ได้แต่รอติดตามกันดูนะครับ ไม่อยากให้มาเป็นคู่แข่งกับทีมเราเลยเนาะ มาดูกันที่ เดมบ้าบาครับออกมาเปิดเผยครับหลังจากเพิ่งครบรอบเมื่อไม่กี่วันนี้เพิ่งครบรอบวันที่เจอหลาดลื่นนะครับที่ทำให้พลาดแชมป์เดมบ้าบาก็ออกมาแสดงความเห็นใจนะครับถึงสตีเวนเจอร์ราร์ดนะนักข่าวก็ไปถามนักข่าวสกายสปอร์ตไปถามเขาก็บอกว่า เขาเข้าใจหัวอกของเจอร์ราร์ดเลยนะกับการที่พลาดในเกมสำคัญแบบนั้นนะมันคงเป็นอะไรที่ จะ ยากที่จะยอมรับได้นะครับ เขาบอกว่าเขาก็พยายามทำในหน้าที่ของเขา นะแต่ว่าการที่เจอร์ราร์ดพลาดในลักษณะแบบนี้นี่เจอร์ราร์ดคือคนที่รับใช้สโมสรอย่างยาวนานให้กับสโมสรแห่งเดียวก็คือลิเวอร์พูลตั้งแต่เป็นเยาวชนจนถึงชุดใหญ่แล้วก็ คือเขาก็มีความเห็นใจกับตรงนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามเขาจะเห็นใจเกินไปไม่ได้ และหน้าที่ของเขาคือตอนนั้นพอบอลมาหลุดมาถึงเขาเขาก็ต้องลากไปยิงมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับนะก็ อันนี้คืออีกมุมมองนึงที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าเดมบาบาเขาก็เห็นใจเหมือนกันนะ มาดูกันที่ <coughs> สีสันนะครับ session โยคะวันนี้มีการเปิดเผยคลิปออกมาอีกแล้วแต่หัวข้อในวันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็มีหลายเรื่องราวนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายกันไปแน่นอนก็มีแซวกันไปแซวกันเรื่องทรงผมต่างๆนานาเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนก็ไปตัดผมกันไม่ค่อยได้นะครับอยู่แต่บ้านกันอ่ะโกเมสก็ผมยาวเคราเฟื้อย นะ มาติบก็ผมยาวขึ้นเรื่อยๆออกเลตแชมเบอร์เลนก็บอกว่าเขาตัวเองเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยออกเลตก็เป็นตัวฮาเหมือนกันนะ แล้วก็มีแซวกันไปแซวกันมาเจนคอปสวัสดีหวัดดีชักฮะ hello ชักก็เรียกก็คือชักก็คือชักชากิรี่นะ แล้วก็สวัสดีทักทายคนนู้นคนนี้สวัสดีทักทายโรเบอร์สันนะครับ บอกว่าอะไรนะ The Proud of Scotland and England ก็คือพอเห็นโรเบอร์สันกับเฮนเดอร์สันมารายงานตัว คอปก็ทักทายว่าคุณคือความภาคภูมิใจของสกอตแลนด์และอังกฤษนะเฮนเดอร์สันกับโรเบอร์สันก็แซวกันไปแซวกันมาแต่หัวข้อหลักในการที่พูดคุยกันนั่นก็คือ พอเทรนต์อาโนโผล่มาเท่านั้นแหละนะครับนะ เดี๋ยวพอเทรนต์โผล่มาปุ๊บคอปก็บอกว่าเอาไงเทรนต์ก่อนที่เราจะไปเริ่ม session โยคะมีอะไรจะพูดถึง ฟีฟ่า20ที่เองไปแข่งแล้วแพ้นัดชิงมาไหมนะ เกิดอะไรขึ้นอยากจะอธิบายไหม เทรนต์ก็บอกว่าโอ้โหตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นมากอย่างก็ฟุตบอลจริงๆในรอบน็อกเอาท์ทัวร์นาเมนต์เลยอะแล้วเหมือนไปแพ้นัดชิงให้กับวูฟแฮมตันอะ มันก็แบบตื่นเต้นแบบนั้นเลยนะครับ อ่ะทีนี้คอปก็ถามต่อว่าเฮ้ย ออกเลตแชมเบอร์เลนเองมีอะไรจะพูดไหมที่เทนได้เป็นตัวแทนในการไปแข่งแทนเองเนี่ย เองรู้สึกยังไงนะ เจ้าแชมเบอร์เลนก็บอกว่า แน่นอนผมไม่เห็นด้วยเลยจริงๆผมควรจะได้ไปแข่งไม่ใช่เทนนะผมควรจะได้ไปแข่งฟีฟ่าออนไลน์ แกก็เหมือน คุยข่มมาแหละนะแล้วก็บอกว่ารู้สึกผิดหวังที่แบบตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์น่ะเทนไม่ยอมส่งเขาลงเลยนะต่อให้เกมนี้จะมีค่าพลังค่าเรตติ้งที่เท่ากัน เทนก็ไม่ส่งเขาลงอยู่ดีเทนก็ตอบกลับว่าเฮ้ยแต่ผมก็ชนะก่อนหน้านี้มาหลายเกมแล้วไงผมก็เลยคิดว่า เอ้าในเมื่อชนะมาจะไปเปลี่ยนทีมทำไมอ่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมาสักพักเหมือนคล็อปทนไม่ไหวคล็อปบอกพอแล้วคล็อปก็สั่งเหมือนทีมงานที่ชื่อว่าเดฟอ่ะ นะครับทีมงานน่าจะชื่อเดวิด ไลดิ้งเป็นคนที่แบบคุม โปรแกรมซูมอ่ะแบบสลับหน้าไปสลับหน้ามาก็บอกว่า เดวิดไลดิ้ง พอ หุบปากพวกนี้หน่อยแบบว่า mute them enough พอแล้วให้พวกเขาหยุดพูดได้แล้วนะก็คล็อปแกก็ กวนดีเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ก็คือสีสันที่นำมาฝากกันแล้วก็ทิ้งท้ายอันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็คือ โรเบอร์สันแกเล่นมุกกับนะใน Twitter Stay safe everyone นะครับก็บอกขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ ขอให้ทุกคน stay safe เหมือนกับที่ผมรู้สึก เวลาที่ผมอยู่ข้างๆเฟอร์กิลฟันไดผมรู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอแหมมีการหยอดฟันไดนะว่าอยู่กับฟันไดแล้วรู้สึกปลอดภัยเสมอ ไอ้เจ้านี่นี่มันอารมณ์ ฮาจริงๆนะเจ้าแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ กระเบนเน็บนะครับใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่านึกถึงกระเบนเน็บนะ Premium Craft Pizza เดี๋ยวก็จะแปะเบอร์สำหรับโทรสั่งเดลิเวอรี่เอาไว้ให้นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กนะครับรวมไปถึง เซ็ทพอยต์กรุ๊ปนะครับตัวแทนนำเข้ารถยนต์อิสระใครสนใจรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศก็ติดต่อไปได้ที่ เซ็ทพอยต์กรุ๊ป นะครับรวมไปถึงช่องของผม YouTube โคตรแอ็คนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้เดี๋ยวจะมีไลฟ์สด stream เกมหรือไลฟ์สดประเด็นต่างๆวันหยุดก็ติดตามมาได้ข่าวสารก็มีอัปเดตทุกวัน Facebook IG ก็ติดตามได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ